ข่าวดีครับทุกคน แม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามทำของแจกในวันเปิดฤดูกาลเพื่อ เอฟ ซี แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอีกแล้วนะครับ ล่าสุดครับทุกคนอุ้มอิ่มข่าวกระแสเนี่ยก็ได้มีโอกาสคุยนะครับกับแม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามครับ ซึ่งถ้าทุกคนยังจำได้นะครับในวันปิดฤดูกาลอุ้มอิ่มมีอะไรไปแจกบ้างครับ เยอะแยะมากมายครับทุกคนซึ่งตอนนั้นนะครับบรรยากาศคือคนต่อคิวยาวมากๆ แล้วคราวนี้ครับทุกคนต้องบอกว่าไม่พอกันแต่รอบนี้ครับ เรียกได้ว่าจะขนไปทั้งรถบรรทุกเลยนะครับ วันรอบนี้วันเปิดฤดูกาลใครไม่ไปคือพลาดมากๆเลยนะครับทุกคนอุ้มอิ่มขนลุกนะกับ กับพลังของอุ๋งอิ๋งเนาะกับ เอฟ ซี ที่เขาไม่ได้อยากออกชื่อออกเสียงนะครับ มีจริงๆครับทุกคนนี่คือของจริงนะครับ เป็นคนที่รักน้องด้วยหัวใจบริสุทธิ์จริงๆนะครับ คุณแม่ก็ไม่เคยดูหมอลำมาก่อน และคุณแม่ท่านเนี่ยก็เป็นคนหนึ่งเลยที่ติดตามอุ๋งอิ๋งมาตั้งแต่วันที่อุ๋งอิ๋งเนี่ยออดิชั่นนั่นเอง คุณแม่อาศัยอยู่กรุงเทพมหานครนะครับ ทุกคนคิดดูแบบนี้เลยนะครับ และไม่ขอออกนามใดๆ ไม่เผยตัวตนทั้งสิ้น แต่อุ้มอิ่มเคยเจอแล้วนะครับ ทุกคนอุ้มอิ่มขอเก็บไว้เป็นความลับคนเดียวเอาไว้ในใจก็พอแล้วกัน เอาเป็นว่าใครอยากจะทราบว่าคุณแม่ฮักคนนี้คือใคร inbox มาที่อุ้มอิ่มข่าวกระแสเลย ขอถ่ายรูปก็ไม่ให้ถ่ายนะครับ คุณแม่นะครับ แล้วก็อุ้มอิ่มเนี่ยถามชื่อก็ไม่ให้บอก เออนะครับทุกคนก็เป็นอะไรที่น่ารักมากๆครับ แล้วก็ขอให้คุณแม่เนาะกิจการรุ่งเรืองก็แล้วกันนะครับ ถ้าทุกคนเห็นสิ่งของที่คุณแม่ทำเนี่ยก็น่าจะทราบกันดีว่าแม่ทำทำธุรกิจเกี่ยวกับอะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ ทุกคนก็ก็ดีใจครับที่มีคนรักน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงแบบนี้ แล้วก็คุณแม่เนี่ยก็เคยบอกอุ้มอิ่มข่าวกระแสว่าแม่เนี่ยอยากจะนำสิ่งของเหล่านี้ไปให้ เอฟ ซี น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงสำหรับคนที่เขาไม่มีเงินจะซื้อจริงๆ หรือว่าเขาอยากได้ของที่เป็นรูปน้องจริงๆ แต่เขาไม่มีเงินซื้อ บางคนแบบมีแค่เงินเข้าซื้อบัตรอะเข้าไปชมอุ๋งอิ๋งเท่านั้นเอง แต่ว่าบางทีแบบสิ่งของต่างๆที่เกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งอะ พออ่าพ่อพ่อแม่แม่ที่เข้าไปบางคนอาจจะงบน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับทุกคนเนาะ ซึ่งอุ้มอิ่มมองว่าการที่คุณแม่เขาเขาทำแบบเนี้ยมันเป็นอะไรที่ดีมากเลยนะครับ ทำให้ เอฟ ซี อุ๋งอิ๋งเนี่ยมีความสุข และทำให้อยากไปดูอุ๋งอิ๋งมากยิ่งขึ้น จากปกติแล้วอ๋อเรารู้แล้วว่าอุ๋งอิ๋งเปิดฤดูกาลในวันนี้ บางคนก็ อยากจะไป แต่ทีเนี้ยพอมีของกระตุ้น เออ อุ้มอิ่มจะเอาไปแจกนะ เพราะพ่อแม่ เอฟ ซี แฟนคลับ จะบอกว่าเป็นรถบรรทุกเลยนะครับนะ ก็ไปลุ้นเอาหน้างานนะครับ ว่าจะเป็นอะไรใช่ไหมครับทุกคน คนก็อยากจะไปมากยิ่งขึ้นถูกไหมครับทุกคน อยากจะไปได้ของแจกจากอุ้มอิ่มข่าวกระแสด้วย อย่างรอบที่แล้วทุกคนต้องบอกว่า ไม่มีใคร ประกาศเลยนะ ต้องบอกว่าไม่มีใครประกาศเลยว่าอุ้มอิ่มเนี่ยจะเอาของมาแจก แต่ทุกคนเหมือนรู้นะครับ เหมือนรู้จากโซเชียลนะครับ แล้วก็มีการเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ รู้จากโซเชียลแล้วก็โอ้โหต่อแถวแบบ ยาวเหยียดกันเลยทีเดียวนะครับทุกคนนะสุดยอดมากๆเลยแล้วอิ้มข่าวกระแสนะครับก็ขอบพระคุณจริงๆนะครับคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับแล้วก็เห็นบอกว่าจะมีทำเสื้อให้อิ้มเป็นของขวัญด้วยขอบพระคุณมากๆครับรอบที่แล้วคุณแม่ก็คือส่งชุดมาให้อิ้มข่าวกระแสใส่เนาะทุกคนก็ก็คือใส่บ่อยๆนะครับใส่บ่อยๆแต่ว่าไม่ได้ถ่ายรูปออกสื่อเท่านั้นเองก็ขอบคุณคุณแม่ด้วยนะครับก็ขอให้กิจการของคุณแม่นะครับเฮงๆปังๆครับทุกคนก็เชื่อว่าทุกวันนี้ เรายังเห็นตอนนั้นเนาะเสื้อที่เอาไปแจกนะครับในใน รถตู้ก็มีป้านางป้าวันใส่กันบ่อยๆครับทุกคนสำหรับเสื้อตัวนั้นเนาะสวยงามครับแล้วก็วันนั้นที่เอาไปแจกก็จะมีเสื้อมีถุงผ้าครับทุกคนซึ่งต้องบอกว่าคนเนี่ยอยากได้เยอะมาก คืออุ้มอิ่มอ่ะ ไปไปไปยืนแจกครับทุกคนไม่กี่นาทีเองมั้งไม่กี่นาทีเองแล้วแบบคือมันไม่พอกันทุกคนนึกออกไหมตอนนั้นนะคือทำไปเยอะอยู่แต่ว่าคือคนแบบเราไม่คิดว่าคนเนี่ยจะทราบเยอะแล้วก็จะแบบเรียงคิวขนาดนั้นครับทุกคนคือเยอะมากจริงถ้าใครได้ดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสนะในช่วงที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรตอนที่อุ้มอิ่มเนี่ยแจกนะครับทุกคนคือโอ้โหต่อแถวกันแล้วไม่สนใจแบบหมอลำเลยอ่ะแล้วคือมามาต่อแถวอยากได้ของที่ระลึกสำหรับอุ๋งอิ๋งอ่ะเยอะมากๆครับคือดีใจมากๆแล้วก็คุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามเขาปลื้มใจมากๆนะครับสำหรับเหตุการณ์วันนั้นที่เกิดขึ้นเนาะดีใจที่คนเนี่ยอยากได้เสื้อของคุณแม่ดีใจที่คนเนี่ยอยากจะเขาเรียกว่าอะไรอยาก เขาเรียกว่าอะไรอยากจะได้ของที่ระลึกของอุ๋งอิ๋งนะครับทุกคนเอาไปไว้ครอบครองนะครับซึ่งอุ้มก็มีการโปรโมทเอาไว้เนาะหลายๆคลิปก่อนที่จะไปวันปิดฤดูกาลในวันนั้นนะครับคนก็เลยรู้ว่าอ้าวอุ้มอิ่มมาแล้วใช่ไหมครับทุกคนพอรู้ว่าอุ้มอิ่มอยู่ซุ้มตรงนี้นะบ้านฮักพ่อลูกคู่บุญนะครับทุกคนก็คือแบบโอ้โหมาต่อคิวแบบยาวเหยียดเลยนะครับแล้วต้องบอกว่าคุณแม่ไม่ประสงค์ออกนามท่านนี้เนี่ยเขาก็งานเยอะนะครับงานเยอะแล้วก็เป็นคนที่เขาเรียกว่าอะไรอะไม่ค่อยมีเวลาแต่ว่าแวะเวียนดูอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงอยู่บ่อยๆแล้วก็รักน้องครับทุกคนไม่รู้เป็นอะไรคือรักแล้วก็เมตตาน้องแล้วก็ถ้าจำไม่ผิดอยู่ที่ตะวันนาคุณแม่ก็ไปดูอุ๋งอิ๋งด้วย คุณแม่ไปดูอุ๋งอิ๋งด้วยแต่ไม่ยอมมาหาอุ้มอิ่มคือคุณแม่แบบเขาเรียกว่าอะไรอะแม่มาแบบแป๊บหนึ่งแล้วก็รีบน้องมาดูโชว์น้องอะไรเงี้ยครับแล้วก็วันนั้นอุ้มอิ่มก็น่าจะยุ่งด้วยมั้งคือคนแบบโอ้โหมาขอถ่ายรูปกับเราเยอะมากๆเลยก็ขอบคุณคุณแม่นะครับยังไม่ได้เจอกันอีกสักทีเนี่ยแหละเดี๋ยวจะได้เจอกันอีกตอนที่เอาของ ไปแจกนี่แหละนะทุกคนนะ สุดยอดมากๆเลยนะครับ นะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับทุกคนก็เพราะฉะนั้นแล้วนะครับวันเปิดฤดูกาลเนี่ยใครไม่ไปคือพลาดมากๆนี่นะครับบอสโจมาคอมเมนต์แล้วนะครับบอกว่าสุดยอด นะครับบอสโจบอกว่าสุดยอด เห็นไหมครับทุกคน นะ อันนี้อุ้มอิ้มก็พูดเวอร์นะบอกว่าไปแบบรถบรรทุก <laughs> คือเยอะมากจริงๆนะครับทุกคนเป็นแม่ฮักที่ไม่ประสงค์ออกนามนะครับมีของแจกในวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยอีกหนึ่งรถบรรทุก โอ้โหทุกคนอุ้มอิ่มกับพี่ลูกน้ำเนี่ยเป็นตัวแทนแจกนะครับก็ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี นะครับไม่ประสงค์ออกนามด้วยกันแล้วกันนะครับขอบคุณแม่ด้วยนะครับอุ้มอิ่มก็ นั่นแหละครับทุกคนดีใจแทน เอฟ ซี แฟนคลับน้องเนาะอย่างที่บอกว่าบางคนมีแค่เงินซื้อบัตร นะครับบางคนเนี่ยมีแค่เงินซื้อบัตรเข้าไปจริงๆอยากได้สิ่งของอะไรที่มันเป็นเป็นที่ระลึกเกี่ยวกับอุ๋งอิ๋งเนี่ยเขาก็อยากจะได้กันครับทุกคนแล้วก็แม่ก็ถือว่าได้อานิสงส์ได้บุญไปด้วยนะครับอย่างอุ้มอิ่มข่าวกระแสก็เป็นสะพานนะครับสะพานที่นำสิ่งของเหล่านี้ไปฝากทุกคนนั่นเองอย่างวันนั้นเล่นเกมไปก็ได้ทั้งสองคนเลยเนาะวันนั้นเล่นเกมไปก็เล่นเกมในไลฟ์ของอุ้มอิ่มนะครับก็ได้ของแจกไปเห็นไหมครับก็มีความสุขก็ happy กันนะครับทุกคนก็ในวันเปิดฤดูกาลสาวน้อยเนี่ยเจอกันอีกแน่นอนนะครับเนาะสุดยอดมากๆเลยนะครับนะอ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์ด้วยกันแล้วกันนะครับนี่เลยบอสโจมาคอมเมนต์นะครับเนาะ บอกว่าสุดยอดนะครับเห็นไหม นะครับทุกคนสุดยอดเลยเนี่ยแม่ฮักไม่ประสงค์ออกนามใดๆนะครับทุกคน สุดมากนะครับ คืออุ้มอิมขอถ่ายรูปก็แม่ก็ไม่ให้ถ่ายก็เลยแบบขอกอดคุณแม่ นะครับอุ้มอิมก็เลยแบบนะ โอเคนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้นะครับ อ่ะฝากทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้กับอุ้มอิ่มข่าวกระแสได้นะครับแล้วก็สนับสนุนอุ้มอิ่มได้โดยการไม่ข้ามโฆษณานะครับก็ขอบคุณมากมายจริงๆนะครับที่อ่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ดูคลิปอุ้มอิ่มข่าวกระแสในทุกๆคลิปนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับรักทุกคนนะครับ